เข้ามาใหม่แล้วกับ ISUZU D-Max Bluepower Space Cab นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ซี ปี สองพันยี่สิบสาม ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาท
เพื่อความปลอดภัยในการซื้อขายรถมือสอง กรุณาโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้น ห้ามโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลใด ๆ ทั้งสิ้น หากมีการโอนเงินผิดพลาด หรือเกิดความเสียหาย ทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์ไม่รับผิดชอบทุกกรณี เชิญรับชมวิดีโออย่างมีความสุขกายสบายใจ ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้ออย่าเบิ่งซื่อๆหลายเฮ้ยขอบคุณค่ะ
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย อยากบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องไข่มุกอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะเอาวันนี้นะน้องไข่มุกจะพามารีวิวรถมือสองนะคะพี่ๆแต่ก่อนจะไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไข่มุกแล้วก็พี่ๆทีมงานพี่ๆตากล้องด้วยนะคะพี่ๆค่ะอ่ะ น้องไข่มุกนะคะ อ่าอยากบอกว่าเกษตรกรก็สามารถออกได้นะคะ ขอแค่มีสมุดเล่มเขียว แล้วก็มีโฉนดทำกินเนาะแล้วก็นายหน้า TikTok ก็เปิดเพจไปแล้วหนึ่งปีขึ้นไปก็สามารถออกได้นะคะพี่พี่ พี่แก๊ปพี่ไลน์แมน มีอายุงานหนึ่งปีขึ้นไปก็ออกได้ แล้วก็พนักงานที่ยังไม่บรรจุข้าราชการ ก็ มีอายุงานหกเดือนขึ้นไปนะคะพี่โอ้โหออกได้เยอะมากๆออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะพี่ๆค่ะเอาโอเคเนาะ เดี๋ยวน้องไข่มุกจะพามาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะพี่ๆกับคันนี้เลย Isuzu D-Max Space Cab อันนี้นะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ คันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เป็นสีเทาแลมโบที่แบบสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยนะคะนี่กระจังหน้าเขานะ จะบอกว่า เป็นชั้นสีดำที่แบบสวยมากๆเลยนะคะพี่มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะนี่ไฟหน้าเขาคันนี้นะคะจะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะพี่ๆโอ้โหจะบอกว่าคันนี้จัดทรงโลแม็กมาให้สวยมากๆเลยนะ คันนี้นะแม็กของเขานะคะจะเป็นขอบสิบแปดแม็กจะเป็นขอบสิบแปดเป็นยางสองสี่ห้าทับสี่ห้านะคะพี่ๆค่ะโอ้โห แม็กสวยมากๆคันนี้สุดยอดเลยนะ อ่ะโอเคนะเดี๋ยวน้องไข่มุกจะพาไปดูในส่วนของกระบะก็แล้วกันเนาะ นี่เลยโอ้โหอันนี้นะเป็นกระบะ liner ที่แบบ สามารถ ใช้งานได้แบบโอ้โหบรรทุกได้เยอะอยู่นะคันนี้บรรทุกได้หลายตันมากๆเลยนะคะพี่ๆนี่เป็นไงไฟท้ายเขาก็เป็นไฟท้ายไฮโดรเจนนะแล้วก็มีไฟเลี้ยวไฟหรี่ อยู่ข้างๆแบบนี้เลยโอ้โหสวยมากคันนี้ถูกใจสายซิ่งมากๆเลยนะคะพี่ๆนี่เป็นไงเดี๋ยวให้พี่ตากล้องซูมดูนะคันนี้นะคะพี่ๆขาจะบอกว่าอันนี้ ยังไม่มีกล้องถอยหลังนะนี่กล้องมองหลังถ้าหากว่าพี่ๆอยากใส่ก็อันนี้ก็สามารถบอกพี่ๆทีมงานได้เลยนะอันนี้ใส่ให้ได้นะถ้าหากว่าพี่ๆได้ไปแล้วแต่ว่าอยากอยากใส่ก็บอกได้นะคะพี่ๆนี่เลยนี่เป็นไงโอ้โหโลโก้ที่แบบสวยมากๆด้านหลังอันนี้ก็บรรทุก ได้เยอะนะหลายตันนะอันนี้นี่เป็นไงอ่ะเดี๋ยวน้องไข่มุกจะเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวน้องไข่มุกจะเปิดด้านหลังให้ดูนะคะพี่ๆ นี่เป็นไงโอ้โห นี่ใส่ของได้เยอะนะใส่ของได้เยอะนะ บรรทุกอะไรได้ต่างๆด้วยแบบอือหือพี่นี่เห็นไหมน็อตอะไรก็ยังไม่เคยขันยังไม่อะไรเลยนะพี่ๆน็อตเดิมจากโรงงานเลยนะยังไม่เคยถอดเปลี่ยนอะไรต่างๆเลยนะคะพี่ๆน็อตเดิมๆเลยค่ะ นี่เป็นไงเป็นไง อ่ะต่อไปนะต่อไปเดี๋ยวน้องไข่มุกจะพาไปดู ด้านหน้าเนาะ นี่ เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวน้องไข่มุกจะพาไปชม ด้านหน้าตัวรถนะคะพี่ๆนี่โอ้โหพี่คะข้างในนะจะบอกว่าเป็นพวงมาลัย multifunction นะคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction ที่สามารถรับโทรศัพท์ได้แล้วก็วางสายได้สามารถ ปรับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วยนะคะพี่ๆนี่เป็นไงเป็นไงใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะอันนี้นี่ เป็นอันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่ๆเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกนะ แล้วก็เป็นมาในส่วนจอ touch screen นะคันนี้ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม ที่มาในส่วนของจอ touch screen ที่สามารถรองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้เลยนะคะพี่ๆคันนี้โอ้โหจะบอกว่าสุดยอดมากๆนะอ่ะนี่เป็นไงโอ้โหเบาะเขาเป็นเบาะผ้าเลยนะเขาเป็นเบาะผ้าที่แบบนุ่มมากๆนะคะพี่ๆโอ้โหสุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของนี้เนาะ นี่เลย นี่อันนี้เป็น ที่บังแดดนะอันนี้ก็ยังไม่แกะถุงพลาสติกใหม่ยังใหม่นะพี่นี่เห็นไหมโอ้โหอะไรต่างๆก็อันนี้ก็สามารถใช้ได้นะนี่ไฟเปิดติดได้ปกตินะนี่เป็นไงเป็นไง ใช้งานได้ปกตินะอันนี้นี่เลยแบบนี้เลยนะคะพี่แล้วก็มีในส่วนของนี่อันนี้นะจะเอาไว้ใส่แว่นตาในส่วนนี้ดิตรงนี้เลยนะพี่ โอ้โหสะดวกสบายมากใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะพี่ๆนี่เป็นไงเป็นไงโอ้โห เบาะนุ่มมากๆที่สำคัญก็คือเบาะนุ่มมากๆอ่ะเดี๋ยวดูในส่วนของ กระจกเนาะกระจกนะปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้นะคันนี้กระจกปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้ทั้งสองด้านเลยนะแล้วก็ โอ้โหใช้งานได้ปกตินะอันนี้ไม่มีอะไร ที่พังเพเลย อันนี้ใช้งานได้ปกตินะพี่ๆค่ะ นี่ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของแคปเนาะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของแคป สามารถเปิดติ๊กเดียวเท่านั้นเลย นี่เปิดง่ายมากๆ แคปจะบอกว่าเปิดง่ายมากๆนะคะพี่ นี่ ด้านหลังก็เบาะก็นุ่มเหมือนกันนะ อันนี้ก็นั่งได้เยอะเหมือนกันนะคะพี่ๆ โอ้โห อันนี้ เดี๋ยวดูในส่วนของ ประตูตรงขอบประตูเนาะ นี่นะคะน็อตนะ ยังไม่เคยขัน ยังไม่เคยอะไรต่างๆเลยนะ ยังไม่เคย ขันออกไปแบบจะเอาไปทำสีหรือว่าอะไรต่างๆ อันนี้ก็ยังไม่เคยนะน็อตเดิมจากโรงงานเลยนะคะพี่ๆ โอ้โห เม็ดอาร์คอะไรเอ่ยต่างๆอะไร ก็ ปกติ ยังไม่แบบเคยถอดออกไปทำสีหรือว่าอะไรต่างๆเลยนะคะพี่ๆ นี่เลยนี่โอ้โห ขอบด้านข้างก็แบบ เหมือนเดิมเดิมๆจากโรงงานเลยนะคันนี้นะ โอเคเนาะ นี่เดี๋ยวให้ดูในส่วนของกระโปรงหน้าเนาะ โอเค เดี๋ยวให้ดูในส่วนด้านหน้านะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะ โอเค อันนี้นะคะนี่เครื่องนะจะเป็นเครื่องพันเก้านะคะพี่คันนี้จะเป็นเครื่องพันเก้าโอ้โหสุดยอดมาก แล้วก็ ดูในส่วนของคานหน้าเขานะ นี่เป็นไง สายไฟต่างๆอะไรก็ยังสภาพดีเดิมๆจากโรงงานที่แบบ โอ้โหยังใหม่ๆเลยนะ นี่ดูคานหน้านะ นี่เลยยังไม่เคยขันออกไปนะ ไม่เคยชนหนัก หรือว่าจมน้ำที่คว่ำอะไรต่างๆ ก็ไม่เคยนะ แล้วก็ย้อมแมวก็ไม่เคยนะพี่ๆ นี่เป็นไงเห็นไหมเม็ดอาร์คอะไรเอ่ยต่างๆ ก็ อยู่ครบนะพี่ๆ เดิมๆจากโรงงานเลยนะอันนี้ ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าพบพบว่าเอ่อ ย้อมแมวหรือว่าอะไรต่างๆนะ สามารถนี่เลย เรารับคืนนะคะพี่ๆ เอออ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตรงนี้กันแล้วกันเนาะ นี่เลย เป็นไงคะตรงนี้ อันนี้ถ้าอันนี้เอาเล็บจิก แต่ว่ายังมีเอ่อเป็นเป็นรอยเล็บอยู่นะ ถ้าเอาเล็บจิกแล้วมีรอยแสดงว่ายังไม่เคย ถอดไปใช้อะไรต่างๆนะ ยังไม่เคยถอดไปทำสีหรือว่าอะไรนะพี่ๆ เพราะว่าอันนี้เป็นเดิมจากโรงงานเลย ไม่เคยถอดไปทำสีเลยนะ เพราะว่า น็อตก็ใหม่ น็อตก็ยังไม่เคยขันนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่พี่ตากล้องซูมไปดูนะ นี่ น็อตตรงนี้ก็ยังไม่เคยขันนะพี่ ไม่เคยไปถอดทำสีเลยนะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ถ้าเอาตรงนี้นะพี่จะบอกว่าถ้าเอามือ ทำแบบนี้แล้ว รู้สึกว่ามันแบบว่าอะไรนะเขาเรียกอะไรอะมันแบบสากๆอะแสดงว่าเคยถอดทำสีแต่ว่านี้ก็ปกติ นี่ ยังยังไม่เคยถอดทำสีเลยนะ ยังไม่เอาไปเปลี่ยนอะไรต่างๆ สวยมากๆ อันนี้โอ้โห เม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ก็อันนี้ก็ยังอยู่ครบนะ เพราะว่า ไม่เคยจมน้ำแล้วก็ไม่เคยชนหนักด้วยนะคะพี่ๆโอเคเนาะ เดี๋ยวเอาลงเลย อ๋อ พี่ลูกโป่ง อ๋อได้แล้ว เออ
ปิดแล้วครับ
อ่ะโอเค รับรถเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆน้องไข่มุกให้ไปในราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนิดๆเท่านั้นเองนะคะพี่ๆเป็นไงบ้างคะกับ D-Max Space Cab คันนี้โอ้โหจะบอกว่าจัดทรงโลแม็กที่แบบถูกใจวัยรุ่นมากๆเลยนะ วัยรุ่นเขาชอบกันนะแบบนี้นะคะพี่ๆโอ้โห คันนี้จะบอกว่าสวยมากเป็นสีเป็นสีเทาแลมโบที่แบบสวยมากๆเลยนะคะพี่อ่ะโอเคเนาะถ้าหากว่าใครที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไข่มุกแล้วก็พี่ๆทีมงานพี่ๆตากล้องด้วยนะคะพี่ๆค่ะนี่เป็นไงเป็นไง อ่ะ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดนะวันนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ สำสำหรับวันนี้ก็น้องไข่มุกก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เนาะ ขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย อยากบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศให้โลก